คุณครูวนิชา คุรุธรรมานนท์ เกิดวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2504 สถานที่เกิด ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก สถานภาพ สมรสกับนายวิษณุ คุรุธรรมานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร มีบุตรสองคนคือ 1. แพทย์หญิงสุนิสา คุรุธรรมานนท์ 2. แพทย์หญิงวิชุดา คุรุธรรมานนท์ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 136 หมู่ 8 ตำบลถาวรวัฒนา อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ตำแหน่งปัจจุบัน เป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Banbungsamran อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กำแพงเพชรเขต 2 รวมอายุราชการ 33 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทม.และทช.ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2523 มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสับวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พุทธศักราช 2525 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พละศึกษาวิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่ พุทธศักราช 2529 ครุศาสตร์บัณฑิต คหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูกำแพงเพชร ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2531 เริ่มบรรจุอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านดงกระพุง หนองนาแซง อำเภอเซกา จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช 2536 อาจารย์2ระดับ 5 โรงเรียน Banbungsamราญ อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ผลงานดีเด่น ได้รับโล่และเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ ประเภท ครูผู้สอนตัวอย่าง อำเภอทรายทองวัฒนา ปี 2540 เมื่อถึงวันเวลา ฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลลง พัฒนาชาติไทย ให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏ มิว่างวาย ระยะทางจากเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ ให้ชีวิต
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้าง แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
พวกเรา
รักครูวนิชาค่ะ